ต้องถูกหอยเราเห็น ถ่ายว่า ฝนตกพี่น้องฝนตกฝนตกไปไปไป อ๋อที่ถูก ข้าวอีนี้โอ้แบบว่า ฝนตกก็สามารถถ่ายคลิปได้นะวะไปไปไป โอ้ตอนนี้เขาก็เกี้ยวงามอีนี่นะทุกคน โอ้พักทีนี้นะเปิดคลิปรถกับว่า โอ้ลงสบายดีเนาะ สบายดีอยู่กับข้าพเจ้าแต่เคยติดแต่ เน่า ไม่ได้กับว่า อาบน้ำฝนลินเนาะโอ้ยความขาดฝนจะตกแห้งๆเนี่ยไปทางไหนกับเท้าวันบุญ โอ้ย ฝนตกก็สามารถถ่ายคลิปได้นะถึงสิฝนตกแล้วก็ถ่ายได้ เมื่อยเลย ตอนนี้รู้สึกหนาวแห้งแล้วจะไปทางไหนดี เขาต้องย่างรอตามเขานี่แหละเนาะไป โอ้บรรยากาศตอนนี้รู้สึกได้หรอหนาว หนาว โอ้แน่ไปทางไหนจังสิบ่เห็นเนอกความตกแห้งเนาะตะกองเนาะ
ตกแห้งได้ บ่บ่มีตอนไปยามเนาะ
เวลายามตอนเขาบอก
<laughs>
แถวอะไรวะ
จักแหละ
Dina dina rika suku <laughs> bara dina dina.
เฮ้ยเฮ้ย ตกแห้ง ตกแห้ง โอ้เขาเป็นบ้าเด้อทุกคนเด้อ ถ่ายคลิปนี่เป็นบ้าได้นี่ เขาจะไปใช้ต่อเขาบัดนี้ อ้าวคุณนี่
ไปใช้ต่อบัดนี้
ไปสร้างให้วะเฮ้ย ไปที่นี่ของไทยครับ
ไปพุ่นไปพุ่น
ไปพุ่นว่าไป
ไป
ตอนนี้รู้สึกหนาวแห้งเลยตอนนี้
อู้
ฝนตกแห้งหลาย เอาเนาะทุกคนตอนนี้บ่ไหวแห้งแล้ว เขามาคืนเนาะหนาวหนาว โอ้ยก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าติดตามตอนต่อไปถ้าเจอกันที่หน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีไป